ทุกคนวันนี้มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ชื่อช่องว่านักเล่น Roblox ค่ะเย่ วันนี้มิวจะมาเล่น map หอคอยบาร์บี้นั่นเองนะคะ ก็คือมันมีนะคะมันบาร์บี้ยังไงก็นี่เลยนี่ บาร์บี้คือน่ารักสวยมากๆเลยนะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยจ้าพูดถึงแล้วก็ไปเล่นเลยเนาะ โอเคตอนนี้เราทำการ save เสร็จแล้วนะจ๊ะ อ้าว อ้าว คือเดี๋ยวนะ แกต้องระวังดิ คือบันไดไม่มีผิดเลยนะ พูดไม่ทันขาดคำเพื่อนเราก็ตกเลยนะ อ้าว โอเค save เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็กระโดดนะคะ ขึ้นมา กระโดดอ้าว มาเลยเหรอ เกินไปเกินไป อ้าว เดี๋ยวนะ เราเป็นไรมากไหมทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มเรื่องใหม่นะคะ อ้าวตกอีกแล้ว ตกอะไรบ่อยๆ มา ตรงนี้แล้วเราก็เข้าอุโมงค์อุ๊ยอุ๊ย อุโมงค์แสงเล็บนะคะ แล้วก็อุโมงค์ไม่มี เซฟ ไปต่อ โอเค อ้าว โอเค อ้าว เดี๋ยว จะผ่านเลยแล้วบาร์บี้น่ารักมากเลยอ่ะถ้าเห็นนี้ในตลาดนะเดี๋ยวจะไปซื้อเลย แต่ตัวละพันห้าน่าจะแพงมากเลยนะ คงไม่ซื้อหรอก น่ารัก แล้วก็อุโมงค์หัวใจแล้วเราก็ตายเลย เออ แปลกประหลาดมาก โอ้ ถ้าเราตายอะเราจะเป็นตัวเขียวนะ ใช่ปะ หวังว่าจะใช่นะ เพราะเมื่อกี้มันเป็นสีเขียว เนี่ยเห็นไหมเป็นสีเขียวอะ โดนนิดหน่อยก็ไม่ได้ ใจร้ายแท้ ที่ดูคนได้ยินเสียงเล็บมิ้วเพราะว่ามิ้วไม่ได้ตัดเล็บนะ เล็บมันก็เลยยาว วิอุ้ย ตายอ่ะ อุ้ย เสียสติ เกือบสิตกแล้วเด อ่ะ ชิวๆได้เลย อ่ะหน้าเป็นเหมือนเดิม อุ้ย อันนี้ก็ปิดเหมือนกันนะ อุ้ยไป ไป ไป yes เราใช้ทาทิปนะคะ ไหวทิปเลย yes โอ้โห ว่าเอ้า คือมันพาเราตาย เอ้า อะไรอ่ะ ตายหมดเลยเหรอ อ่ะผ่านสักทีนี่มันพาเราผิดอ่ะ เราก็จะไปกันต่อเลยนะ อุ้ย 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 อุ้ยเอาไม่ตายเหรอ เราตายได้ไงไปกินเนี่ย อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวเรานะคะจะกระโดด ก่อน อุ๊ย เซนเซอร์หายไปกับพริบตา อุ๊ย ปักกี้เซนเซอร์หาย ฉันก็กระโดดไปยากจ้ะ พอหาฉันก็เดินชิวๆ แต่มันจะไม่ชิวตรงนี้แหละ นั่น อุ้ย ฉันเสียวที่ฉันจะตกนี่แหละ โอเค อุ้ย คือเราตายอะไรบ่อยนะคะ อุ้ยแม่ อุ้ยแม่ แม่เจ้ากล้วยทอดเด โอ้ อ้าวห้ามเรากระดูก แม่แล้วไม่บอกฉันเลยนะ ทางนี้ก็ได้หน่อยทางนั้นแล้ว นั่น นั่น ซ้ายดี โอเค นี่ก็จะขึ้นในที่ฉันซื้ออยู่นะเนาะ อุ้ยแม่ โอเคเราจะตกค่ะ แล้วเราก็ไปกันต่อเลยนะทุกคน ลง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  ฉันต้องเดินฝ่าฟันเรื่องราวอีกแล้วใช่ไหมอุ๊ย โอเค ฉันจะตกอะไรขนาดนี้เนาะ ทุกคน ไปเลยค่ะ อุ๊ย อย่าหลุดพูดคำหยาบจึงอย่าหยุดพูดคำหยาบจ้าอย่าพูดอย่าหลุดนะ คือหลุดอีกตุยแน่จ้า อุ้ย แบบหัวใจบ่อยมากแม่ ชิวๆอุ้ย โอเค ครั้งนี้เราจะไม่เคยตายนะคะ โอเคจ้า นั่น คือตายบ่อยเทดี อือหือ เอา ไปต่อไปต่อไม่รอแค่ที่นั่น โอเค กระโดดแล้วค่ะแล้วขี้เกียจเดิน อันนี้เป็นไรอ่ะอันนี้เป็นไร อันนี้เป็นไรเนี่ยเจ๊ไม่แน่โอ้โหตายอีกแล้ว ให้เราเดินแค่นี้มั้ง ให้กระโดด ใช่เลยใช่เลยใช่เลยเกือบตก แล้วก็อันนี้หัวใจนะคะ แล้วก็ตกตายอีกแล้วนะคะ ก็ไปต่อ โอเค ตรงนี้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  โอเคค่ะ อ้าว มีที่ตายด้วยเหรอ อือหือมีที่ตายอุ้ย อะไรอ่ะหนูไม่ได้โดนเลยเลยนะ หนูตายได้ไงก่อน นั่น คือแม่งโดนไม่ได้เลยเหรอ นั่น อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ทุกคนเห็นเหมือนกันไหม เนี่ยโดนอะไรตาย เนี่ย และห่างขนาดนี้อ่ะ น่ะ อีหยัง นั่น และด่านคือ อ๋อ อ้าว อะไร อ๋อ โอ้โห ไม่ได้ ดู อ๋อ จะทำแบบนี้ปะ เย้ ผ่านแล้ว โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้มิวขอพักแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ด้วยนะ